Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สำนักพิมพ์แสงแดด ตำราอาหาร ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว 71 หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว เว็บไซต์ tdet88.com เว็บมือโปรที่เสนอเคล็ดลับชั้นดีในการเล่นฟุตบอลให้ชนะ ฟัน 88 สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน 88 รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2554 นะครับวันนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน
ครับผม หยุดชดเชย ครับผม
ชดเชยวันปิยมหาราชเมื่อวานตรงกับวันอาทิตย์นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้มา พร้อมผลคู่ที่เตะเมื่อคืน
ครับเยอะเลยครับ
อย่า ให้เสียเวลาดีกว่าครับ แนะนำตัวก่อนดีกว่า
ครับผม ครับ
อบเชยครับ
ต้นเมืองแคนครับ
ครับผมอ่ะไปเริ่มที่ผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกก่อนเลยนะครับ ก็เมื่อวานเตะกัน 3 คู่นะครับ 3 สนามนะครับ
ครับ
เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เปิดรังครับ เอาชนะชลบุรี FC ไปได้ 4-3 นะครับ
ครับผม
และ TOTSC นะครับพ่ายยับครับให้กับจ่าฝูงครับ บุรีรัมย์ PEA นะครับ ไปขาดลอย
ครับผม
0-4 นะครับ
ครับผม
และอีกคู่ครับการท่าเรือนะครับ เอาชนะราชนาวีสโมสรไปวุดวิด
3-2 ครับผม
3-2 ครับ ไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้ก่อนครับ
ครับคู่ใหญ่ๆเลยนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-6ครับสกอร์นี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
สกอร์อะไรครับเนี่ย
ฟุตบอลครับฟุตบอลครับ
ครับผมเล่นฟุตบอลใช่ไหมครับ
ครับผม
คือเขาโดนไล่ออกหนึ่งคนจอห์นนี่อีเวนต์นะครับเป็นใบแดงก็ทำให้ผีแดงมีผู้เล่นในสนาม10
ครับผม ครับผม
คน
ครับ
แล้วก็ ต้านความแข็งแกร่งของลูกทีมมันชินี่ไม่อยู่
ครับผม
แล้วก็พ่ายไปนะ เกมนี้รู้สึกว่าเอดินเซโก้กับ มาริโอบาโลเตลลี่จะควงคู่กันเบิ้ล
ครับเกียโล ครับผม
ซัดเบิ้ลทั้งสองคนเลยแล้วก็
ครับผม
จากการ พ่ายในบ้านครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ ในรอบ 85 ปีเลยท
ที่แพ้เยอะ
ี่ แพ้ในบ้านเยอะครับ
ขนาดนี้
ในขนาดนี้
ครับ
ครับขนาดเซอร์อเล็กเขายังไม่อยากเชื่อเลยว่านี่เป็นฝันร้ายชัดๆของเขา
ครับผม ส่วนอีกคู่ครับ ควีนปาร์คเรนเจอร์
ครับผม
ก็ชนะเชลซีครับ1-0
ถ้าไม่ได้ลูกจุดโทษนี่ผมไม่รู้ว่าจะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ขณะที่ผู้เล่นของสิงห์บลูมีอยู่ในสนาม 9 คนตั้งแต่ครึ่งแรก
ครับก็เลย
ควีนปาร์คเรนเจอร์ก็ยังไม่สามารถเจาะประตูเพิ่มได้
ครับผม
ถ้าเป็นทีมอื่นนี้สงสัยสิงห์บลูเน่าไปแล้วครับ
โดนไปเยอะเลยนะ
เน่าเยอะครับเน่าเยอะครับ
ครับผม
แต่นี่รู้ว่า แผงแนวหน้า ผู้เล่นแนวรุกของ QPR
ครับ
ไม่เด็ดขาดไม่คมก็
ครับก็เลยชนะไปแค่ลูกเดียว
เข้าใจอย่างว่า ก็เสียแค่จุดโทษ
ครับผม
ก็คือ อย่างลุยดาวิดลุยเข้าบนทรงฉากไปหน่อย
ช่วงฉางนี้ยิงนะช่วงหลังๆดาวิดลุย
ครับผม อ่ะไปคู่อื่นเลยครับ
ครับ ฟูแล่มนะครับเปิดบ้านให้กับเอเวอร์ตันไป1-3 แบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับพ่ายให้กับสเปอร์ไป1-2 อาร์เซนอลชนะสโต๊กครับ3-1 ข้ามมาดูที่ลีกสเปนนะครับลาลิก้าลีกสเปนริวเบติสครับแพ้ให้กับลาโยบาเยกาโนครับ0-2
ครับ อือฮึ ครับผม
บียาริวครับพ่ายให้กับเลบันเต้ครับ0-3 ริวโซซิดัดครับเสมอกับเกตาเฟ่ไป0-0โอซาซูน่าครับชนะ ริวซาลาโกซาไป3-0ครับบาเลนเซียครับเสมอกับแอตแลนติกบิลเบาไป1-1และอีกคู่ครับ แอตเลติโกมาดริดเสมอกับมายอร์กาไป1-1
ครับไปที่การโชว์เลยดีกว่าครับ
เลเช่ครับ พ่ายให้กับเอซีมิลานไป3-4ยิงกันเยอะนะ
วูดวิดวูดวิดวูดวิด
คู่นี้ครับผม
ยิงกันมัน
อินเตอร์มิลานครับเฉือนคิโอไป1-0โบโลญญาครับแพ้ให้กับลาซิโอไป0-2เซียนาครับชนะเซเซียนาไป2-0โรม่าครับเฉือนปาเลโมไป1-0ปาม่าครับแพ้ให้กับอัตแลนตาไป1-2กายาลี่เสมอกับนาโปลีไป0-0ครับ
บุนเดสต่อเลยครับผม
บุนเดสลีกานะครับเลเวอร์คูเซ่นแพ้ให้กับ ชาเก้ 0-4 ไป1-0ฮันโนเวอร์ครับชนะบาเยิร์นมิวนิก
พลิกล็อกนะครับถือว่า
2-1 คู่นี้ พลิกล็อกอีก
ตอนนี้ก็คือบาเยิร์นมิวนิกก็คือเสียประตูไปแล้วนะครับหยุดสถิติการไม่เสียประตูไปอยู่ที่ทุกรายการ13นัด
ครับผม
จอดป้ายอยู่ที่13นัดนะครับก็
ก็เกิน1,000 นาทีครับนะไหนเอ่ย
หยุดสถิติ clean sheet ไปเรียบร้อยแล้วครับครับผม
ครับผม
ต่อไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับมีเตะกัน3คู่ครับผม
เปเช่ครับชนะดีมองไป2-0ครับริวชนะ โอลิมปิกลียงไป3-1โอแซครับแพ้ให้กับแลนไป0-1ครับผม
มาดูสรุปตารางคะแนนดีกว่าเอาของไทยพรีเมียร์ลีกก่อน
ครับ ครับผม
ก็จ่าฝูงแน่นอนครับไม่หนีไปไหนยังคงเป็นบุรีรัมย์เจ้าเก่าอยู่นะครับแล้วก็ตามมาโดยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ครับผม
และชลบุรีอันดับ3นะครับก็ อันดับ1มีอยู่ทั้งหมด59 คะแนนอันดับ2
59 คะแนน
50คะแนนแล้วก็อันดับ3 46คะแนนนะครับผม
ครับผม
ไปดูตาราง ของ ลาลีกาสเปนแล้วกันนะครับจ่าฝูงตอนนี้มีการขยับนิดหน่อยหลังจากที่
พลิกอยู่เล็กน้อย
วันเมื่อวานนะครับเมื่อวานเป็นเรอัลมาดริดที่ขึ้นนำจ่าฝูงครับแต่มาวันนี้อีกวันหนึ่งเลบันเต้ครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วครับ
ไม่เล็กน้อยนะ ครับผม ครับ
โดยการมี20แต้มนะครับแล้วก็เรอัลมาดริด
จากการแข่ง 8 นัด
ครับผมเรอัลมาดริดมีอยู่19แต้มนะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับ3เป็นของบาร์เซโลนานะครับมี18แต้มนะครับ
ครับผม
เพิ่งเริ่มต้นการเตะไปแค่8นัดยังอีกยาวไกล
ครับ ครับผม
ยังดูอีกนานนะครับ ไปดูของตารางของลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วกัน
ครับผม
แน่นอนว่าจ่าฝูงตอนนี้ยังเป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
ครับ
แข่งไป11นัดนะครับมีอยู่26แต้มนะครับแล้วก็
ครับ
อันดับ2เป็นมงเปริเย่นะครับ
ครับ
แข่งไป11นัดเท่ากันมี23แต้มนะครับแล้วก็ลิวอันดับ3นะครับแข่งไป11นัดเท่ากันมี22แต้มนะครับ
ครับ ครับผม
ข้ามไปดูของ ลีก เยอรมันบุนเดสลีกาเยอรมันกันต่อครับก็
ครับผม
บาเยิร์นมิวนิกนะครับแม้ว่าจะพ่ายแพ้ไปเมื่อคืนแต่ก็ยังคงนำจ่าฝูงอยู่
ครับ ครับผม
หลังลงแข่งไปแล้ว10นัดนะครับก็มีอยู่22แต้มนะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับ2เป็นของดอร์ทมุนด์นะครับ
ครับ
ก็แข่งเท่ากัน ก็มีอยู่19แต้มนะครับแล้วก็อันดับ3เป็นของชาเก้04แข่งไปแล้ว10นัด ก็มีอยู่18แต้มนะครับ
ครับผม
ก็ มาดูของ อิตาลีกันโช
ครับ
นะครับ อันดับหนึ่งเป็นของอูดิเนเซ่นะครับ มีแข่งไปแล้ว7นัดมีอยู่15แต้มนะครับอันดับ2เป็นของลาซิโอนะครับ มี14แต้มนะครับอาตาลันตามาเป็นอันดับ3นะครับ มีอยู่14แต้มเท่ากับลาซิโอนะครับยูเวนตุสมาเป็นอันดับ4นะครับ ส่วนของ มิลานเอซีมิลานอยู่ กลางๆตารางครับผม
ครับแล้วส่วนอินเตอร์ก็มิลานก็อยู่อันดับท้ายๆตารางเลยนะครับ
และ อินเตอร์มิลานนี่ก็อยู่ช่วงท้ายๆนะครับ
ครับ
ลองท้ายตาราง4อันดับ
ครับผม
ครับผมไปดูของพรีเมียร์ลีกนะครับ พรีเมียร์ลีกจ่าฝูงยังตกเป็นของแมนซิตี้อยู่นะครับตอนนี้หลังเมื่อคืนโชว์ฟอร์มเด็ดเดี่ยวมาก
ครับ ครับ
ถล่มไปซะยับเยิน6-1 ครับ
ครับผม
ก็ ป่าผีแดงคาลังโอเอฟอร์ด
ครับผม
ก็เอาทำให้ตอนนี้เขามี25แต้มนะครับจากการลงเล่นไปแล้ว9นัด
ครับ
นำจากฝูงโด่งเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ2นะครับมีอยู่20แต้มนะครับสิงห์บลูอยู่อันดับ3นะครับหลังเมื่อคืนพลาดท่านะครับถ้าพวกเขาชนะก็จะได้ขึ้นมาอยู่อันดับ2 แทนที่แมนยูทันที
ครับผม ครับผม
แต่พลาดท่าครับมีผู้เล่นน้อยกว่า9คน <laughs> แต่เสียดายนะครับลูกโหม่งของอเนลกาถ้าลูกนั้นเข้าตีเสมอก็ 1-1 นะครับแต่ไปตรงตัวผู้รักษาประตู
ครับ
นิวคาสเซิลยังเกาะกลุ่มอยู่อันดับ4อยู่ตามเดิมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่พลิกโผไปไหนส่วนอันดับ5นะครับสเปอร์ครับแซง
ครับผม ตามมาด้วยสเปอร์
สเปอร์นี่แซงลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่อันดับ5แทนนะครับก็สเปอร์มีอยู่16แต้มแล้วก็ส่วนลิเวอร์พูลมี
ครับ จากการแข่ง 6-8 นัดนะครับถ้าชนะก็ขยับขึ้นมาเทียบกับ คะแนนเท่ากับเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลได้เลยนะครับแรงไปยิงสเปอร์
ครับผม ต้องรู้สัปดาห์หน้าจะมีการพลิกโผอีกเปล่าส่วนลิเวอร์พูลก็มีอยู่15แต้มนะครับอยู่อันดับ6ครับผมอาร์เซนอลขึ้นมาแล้วนะครับอยู่อันดับ7ต่อจากลิเวอร์พูลเลยครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
หลังจากเมื่อคืนชนะสโต๊กซิตี้นะครับมีอยู่13แต้มนะครับ
ครับผม
ก็ สำหรับวันนี้ก็คงคร่าวๆแค่นี้ก่อนถ้ามี
ครับ
ส่วนสนใจทีมไหนจะดูว่าทีมตัวเองรักชอบทีมไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่มีคะแนนเท่าไหร่ตามหลังจากฝูงอยู่กี่แต้ม
ครับผม
ไปติดตามกันต่อได้ที่ทางเว็บไซต์ Rakball .net
ครับผม
สำหรับวันนี้คงพอแค่นี้นะครับ
ครับ
พบกันใหม่กับรายการ
รักบอลไร
Rakball Live สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.